สวัสดีครับผมกิวครับ แล้วก็ทุกคนที่เหลือก็จะมีใครบ้างนะมีมีเจนนะ
ใช่ผมนะมีเจน
มีพี่อาร์มนะ
ครับผม
แล้วก็มีเอ็มเนาะแล้วก็คนสุดท้ายก็แขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะเรามาใช้ร้านเขานะครับ พี่บูนะครับ จากร้าน HG นะ
ครับ
นี่เรามาเปิดอะไรนะ ไชนี่เทเชอร์กัน EX
ก็วันเปิดแค่สามคนนะ คือกิว
สามกล่องสามกล่อง
แล้วก็ อาร์มแล้วก็เจ้าของร้านนะ
ใช่
ส่วนส่วนผมนั่งดูนะ
ให้กำลังใจกัน
รอรอซ้ำเติมคนที่แบบว่าเกลืออยู่
โอเค อยู่ข้างคุณชนะใช่ไหมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนี่นะ
โดนแน่
ซอง promo
มามามาผมเปิดเลย ผมจะได้รู้
เปิดเลยเหรอ
ผมจะได้รู้ ว่ามันมีอะไรบ้าง
โอเค
ไม่ได้เปิดเลยเรา
เฮ้ยเจ้า
เอ้ย
เฮ้ย
อืม
โอ้
จะไปได้ดิเป็นโอ้ยน้องเรามีฮิโตะอย่างงี้
ใช่มันมี
ใช่โอ้โอ้สวยอยู่นะ
ขายผมเถอะ สาธุขายผมเถอะกิว
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
จริง เอาน้องสีแดงมาขายผม
แล้วก็ได้บานะเอได้พุทธิกีราเนอีกตัว
เฮ้ย
มาเลย
เฮ้ย
ชินิกามิ
เอ้า
ไอเนี่ย
เอา
เนี่ยถ้าถ้าพี่เปิดอ่ะ
อ่า ขายผมจาน
ไอ้ยถ้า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 เจ้าของร้านได้
โอ้ยสวยมาก
ได้ อันนั้นนะมันมันจะสามบอลเริ่มต้น
พี่โตนะ สาม starter
เออพร้อมกันเลย
อันอันนี้คือออกเป็น AR เลยไหมครับพี่
อะไรนะ
อันนี้คือเป็นออกเป็น
เฮ้ย
AR ทุก art เลยใช่ไหมครับของ promo
ไม่ใช่ครับมันเป็น art ใหม่ที่ไทยไม่เคยมี แต่มันจะมันน่าจะเคยแจกที่อิงอ่ะ
ใช่หมายถึงว่ามัน มันสุ่ม AR ทุกอันไหม
อ่ะมันจะเป็น AR ทุกอัน
AR มาจากอิง อืม
เออมันจะเป็นอย่างนี้ทุกอัน
อ่า
อ่ะดูดูเขา
เฮ้ยน่ารักดี แต่ผมอยากได้ตัวนี้
ไอเนี่ยต้อง
จริง
ครับผม
ต้องต้องได้แล้ว
ผมอยาก
ผมว่าแล้วครับ
เขาจะได้ starter กันนะ
จริงผมอยากได้ตังค์
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยว เอาไงผมแลกกันก่อนนะนะนะแลกกันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ไอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ย
เฮ้ย โอ้
จานขายผมจานขายผมนะ
เปิด เปิดคลิปมาก็เท่แล้วอ่ะ ดูดิ
ไอเนี่ยสาม
เจ้า
starter
จานขายผมนะครับ
สาม
ผมขอโทษนะครับขายผมนะครับ
พี่อาร์มกราบแล้วอะความกราบแล้วอะ
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอออ๋อนี่เขาเรียกว่าต้องต้องเรียงก่อนเลย
เออเขาเรียกว่า
โอเคโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาต่อรองกันหลังหลัง
สุดยอดจริงๆ
ขี้โม้มาแล้ว
หลังไม่แล้วกัน
เกิดอะไรขึ้น
เขาเรียกว่าสามหนุ่มสามมุมมันเนี่ย
โอ้โห
ได้คนละตัว
โอ้
เจ๋งมาก
นี่ไง ในซองผมจะได้รอดเหมือนกัน
เขาไม่ เขาไม่เก่งนะตัวเนี้ยเลือดหกสิบแต่ว่า
มันสวยอะเออ
โอ้โหอยู่ไม่ได้หรอกครับ
เออเอ้ยจริง ๆ นี่สวยทุกตัวเลยนะ
ใช่ เออ
ใช่
เราเราเอาออกเราออกก่อนไหม
ให้ดู เอาออกก่อนแล้วกัน เออ มันสวยเกินไปนะ
เออ สวยมาก
เดี๋ยวมันแย่งซีนนะ
นึกว่าเป็นอะไรกัน
มันแย่งซีน
ไม่เดี๋ยวเขาเปิดแล้วเดี๋ยวมันเกียร์กายไง
อันนี้มีกี่ซอง
สิบซอง
โอ้โห
อันนี้เป็น ไชนีเทรเชอร์ EX นะครับ ก็จะมี 10 ซองเนาะ ซองละ 10 ใบใช่ไหม
อืม
แล้วก็ทุกซองเนี่ย เหมือนเขาจะบอกว่าการันตีเอ่อโปเกมอน EX ทุกใบเอ้ยทุกซอง
ทุกใบ
อืม
ทุกใบ
เลย
ก็อตแท็กนะ
ทุกทุกก็
เอานะ
เปิดมาก็แท็กเลย
แท็กเหรอ
โอเค เรามาดูกัน
เอาเลย
นะ
อันนี้นับในสิบใบไหม
นี่นะ
ไม่นับสิ
อ๋อนึกว่านับ
เฮ้ยป้าโปเรียกเพื่อน
ไอ้ดีอยู่ตอนนั้นนะ
ฮิราฮินะโอเกเตอร์
ไอ้นี่ได้ของที่คุณอยากได้ด้วย
โอชิกะ เอ้ย ผมอยากได้นะ แต่ขอร่าง shiny แล้ว
อ่านี่
อันนี้คือพิธีรีตองนะใช่ไหมของแรกโอ้ย
โอ้ยอาอามาสคเนียครับ
อ๋อ
อ๋อมันก็ได้ฟอยล์หลายใบนะ
เอ้ย art นี้ก็ดีก็ดี
มันมันเห็นไหมมันมีฟอยล์แบบพิเศษด้วยเนี่ย
อ๋อ
มันจะมีวังเนี่ย
เฮ้ยบีขอ
อ๋อมัน
นี่ผมอยากได้ตัวนี้
คล้ายๆเหมือนตอนชุดชุดพิเศษต่างๆนะที่มันจะมีฟอยล์พิเศษขอขอดู
อันนี้ผมจะ ทำให้
ใช่
หน่อยฟอยล์พิเศษ
อ่าเชิญดูเชิญดู
กิวสุดขี้โกง
ฮากาด็อก
เฮ้ย shiny มาแล้วตัวแรก
เฮ้ยชายนี่มาตัวหนึ่ง
เฮ้ยโดริโอริโอลิพิงมา
นี่เป็นชายนี่น้อย
อะไรเอ่ย เอาโชว์เขาหน่อย
เอาแค่ลอกอ่ะ
มันเป็นกระรอก
กระลอก
โยคุบาริสอะ
โยโคบาริสิ
เฮ้ย เครื่องรางความกล้าวิบวิบ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ของดี
ฮะ อ๋อดีดี
ผมเป็นจระเข้ไฟ
อ่าเบนยูมอลครับแยกกัน
ต้องแยกไงวะ
อ่านฟอยล์กับฟอยล์อ่ะ
ก็ก็ก็แล้วแต่ก็ไม่แยกก็ได้ก็ <laughs> เราชอบสุดหน่อยเออคุณอาร์มเถิบมาหน่อยไหมฮะ จะได้ไม่กินกินที่เจ้าของร้าน
ได้ครับ
เมืองขนาด
อ่ะอาจารย์เข้ามาอีกหน่อยได้ไหมฮะ
ทำไมอะไม่เห็นอ่ะ
อืมหลุดเฟรมนิดนึงครับอาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเออเป็นอยู่อ่ะ
เฮ้ย เขาได้เป้าเป้าเจียน art ใหม่ด้วย
อ่ะจริงเหรอ
เอานี่ใหม่แล้วเหรอ
นี่
ไม่ไม่ไม่
อ๋อเอาใหม่แล้ว
ไม่
art
คือตัวตัว
คือ
สวยงาม
รี
มันแทบไม่ตายเนี่ย
ตัวรีนี่ art ใหม่ น่าจะมีแค่ใช่
นี่ไง art ใหม่
art ใหม่นี่นี่ก็ art ใหม่หมดเลยนะ
น่าจะมีพวกออนเวิร์เนี่ยที่เป็นอะไรนะ
เหรอ
เออน่าจะมีออนออนเวอร์นี่
art เก่า
art ใหม่หรือเก่า
เก่าเก่า
เก่า
เพราะมุมเดิมเลย
ไม่ไม่ลูกรักนะครับ ไม่สามสตั๊ด
แล้วไอ้ช้างโบราณนี่แหละคือของบล็อกนี้อ่ะ
ของบล็อกนี้ครับ
อ่ากำลังมามั้ง
เป็นร่างใหม่อะ
เป็นร่างโดยเฉพาะเลยเนาะ
เป็นร่างโบราณเฉพาะกำลังมาหรือเปล่า
ใช่เพิ่งมาเลย มัน skill มันไม่เหมือนเดิมนะ
อ๋อ
คำว่า S นี่มันคืออะไรคำว่า S ใช่นี่เหรอคำว่า S
คิดว่าใช่
เออใช่ฮะ shiny is
น่าจะใช่
อ่านี่ใช้นี่แล้วเหรอ
เฮ้ยยามิรามิ
อ๋อยังไม่ละมี
อันนั้นนั่น shiny เหรอฮะ
ไม่ใช่มั้งเป็นรหัสกล่องว่า
ไม่เนี่ยชายนี่ยามิรามิ
เป็นเอสข้างล่างนี่ไง
อ๋อเอออันนั้นไม่ใช่ shiny อ๋อหมายหมายถึงตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะอ่ะ หมายถึงไม่ใช่
นึกว่านึกว่าหมายถึงเรนโทล่า
วีบี เฮ้ย
อ๋อแน่
ผมได้นี่ด้วยเนทิโอ
ผมได้ใช่ ผมคิดผมก็ได้เหมือนกัน ได้ทิงลู่ด้วย
เอ้ยของดีนะอันนั้นน่ะ
ทิงกระทิงกระทิง
อืมต้องเก็บต้องเก็บ
หายาก
ใช่
กระทิงกระทิงกระทิงลู่
ไม่ไม่รู้ว่าจะออกบล็อกละใบไหมนะอาจจะสุ่มไม่ออก
เป็นใบใบแบบนี้นะใบอาธรรมดาเป็นใบธรรมดา
ใบ ใบนี้ใช้กับอะไรนะไออะไรนะ
เด็กจิตอะ
เด็กจิตใช่
แม้กระทั่งไอ้หมอนี่ก็มี art ใหม่
มา art เดิมดิ art เดิม
art เดิมเหรอ
ใช่
art เดิมเหรอ
ใช่ art เดิม
art เดิมฮะ art เดิม
เฮ้ยลิซโดลิซโดตัวนี้เก่งมากเลยนะฮะ
ยังไงฮะ
ก็เขากันเอฟเฟกต์จากท่าต่อสู้
ก็ได้ก็พูดมาก็ตบมุกเล่นให้ไง
นี่ผมจะ ผมจะเล่นมัน
ไอ้ได้มีโอกาส
ใช้นี่อีกใบละ
ได้ใช้แล้วฮะมันได้สองใบเหรอ
โอ้โหเพราะมาก
มันบล็อกละบล็อกหนึ่งมันออกสามนะ
ไปชึบเหนียวฮะอุ้
โอ
เอ้ย เอ้ยเล็ก
ย
้
โอ้ยอยากได้เอาไม่ได้เปิด
อุ้ยเก็บไว้เลย
โอ้คนนู้น
โอ้ลิซาดอนโอเค
เอ้ยนี่เนียวฮะ โชว์กล้องหนะฮะน่ารัก
เหนียวฮะนะครับเขาจะตาออกสีม่วงๆเนาะไอ
น่ารัก ใช่ สีสีตัว
เฮ้ยห้างในเมือง
ใกล้ๆเดิมนะ
ใช่
ของหายาก
แต่ว่าตาตาก็สวยขึ้น
ใช่แล้ว
แล้วยายเขาล่ะ
เจ้า
อืม
อารมณ์แม่งยืมยาวเลยห้างเนี่ย
เอาละเอาละ
ไปไปแล้วกี่ซองแล้วเนี่ย
ฮึบผมไปน่าจะห้าซองละ
เหรอ
ไปดูจมูตัวใหม่
เขาลุ้น shiny กันเมื่อกี้
ไม่รู้ได้นานแต่ยังได้
ฮึบ โซเบต
เอ้ย
AR
หึ
ฮึบ
อ๋อ
มิมิคิว AR
เฮ้ย อันนี้ก็สวย
เอเออานี่ออกออกกี่ใบนะใบหนึ่งหรือเปล่า
นี่สวยงาม
โอ้ได้แล้วใช้นี่
น่าจะใบ อ่าตัวอะไรฮะ
เจ้าลิง
เจ้าลิง
แล้วก็ผมได้อิคิริงโกะด้วยสุดพิเศษ
อ๋อ
โซเบตเฮ้ย สตาร์มี่
เฮ้ย
ไอ้ยปืนไฟฟ้าดีอยู่นะ
SSR ครับผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
นี
เฮ้ย่
SSR ด้วย
SSR ก็มันใช้นี่แลไง
แล้ว ดูใบที่เหลือหรือยังที่ไม่ใช่
อ๋อเอ็นอาร์นี่เป็นชันนี่แลนด์เหรอครับเนี่ย
ใช่
ใช่
มีทุกบล็อกนะ มีไหมหรือไม่มี
น่าน่าจะการันตีบล็อกละใบหรือเปล่า
เหรอ
ใช่การันเหมือนการันตี shiny วอกระใบนะไอ้ shiny ที่เป็น SR
เฮ้ยตัวนี้ดีนะโอ้อะไรนะโอ้โดโดริโอ
อุ๊ย ไม่ได้รู้เลย <laughs> ชื่อก็ไม่เนี่ย
อะไร
อูมิทริโอครับ
อ๋อ
ร่างไส้เดือนที่เป็นอันนี้เป็นสีม่วง
ไส้เดือนทะเล
อ๋ออันนี้เป็นเอ้ยไอ้สีแปลกดี
เป็นทะเล
ได้โทริโกะมาด้วย
เฮ้ย shiny อีกละ
โอ
เฮ้ยเปปเปอร์
้ โอชิกาลิสึตัวนั้นอาบิอะไรนะที่เอามือกลับใต้กองไหมฮะ
ใช่ เฮ้ย
อะอะไร
อะไรอ่ะอิสดอนเหรอ
double shiny
เฮ้ย
เอา
อ๋อไม่ใช่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ God Pack เหรอไม่ใช่มั้ง
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่นี่หมด
กด
เฮ้ย
เลย
แล้วกดแล้วกดแล้ว
กอดแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย แล้ว
โอ้
เฮ้ย
แล้ว
โ
โอ้
ใบพิเศษอ่ะ
ห
ลิซาดอนเอ้ยดอน ดอน
เฮ้ย
SSR ครับ
ไหม
ผมขอเก็บไว้ก่อน
เฮ้ยไม่ได้สองใบเลยวะเนี่ย
อะไรวะ
God Pack ของจริง
โอ้
เอ้ยเอา
เขาโกง
God Pack
เอาเอา shiny ออกมาได้ไหมฮะ
มาก
พอละฮะผมไปต่อแล้วบอกเนี่ย
จะได้จะได้
อันนี้นะ shiny
โกง
เออ เหมือนโดนโกงอยู่อะ
เฮ้ย ผมผมเปิดให้เร็วไปอ่ะ
หึ
ใน
โอ้
โอ
โอ้
ไหน้ๆก็ได้นะผมเปิดเลยแล้วกัน
เป็น God Pack นะอันนี้
God Pack God Pack โอ
อ๋อ
โอ้อัน้นี้ได้อะไรบ้างฮะ
โอ้โห ได้ชิ้นนี้หมดเลย
ใช้หมดเลย
ใช่
ได้พีจอร์ดด้วย
โอ้โอ้ไม่เคยเกิดขึ้นในช่องนี้
อุ้ย
โอ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้ของดี
โอ้โห ดีเจนตัวดี
โอ้โห
ทำไมดูเหมือนผมจางสุด
โอ้โห ผมก็จางครับ
เฮ้ย
เอ
จาง
เพิ่งเคยเจอ God Pack ครั้งแรกนะเนี่ย
อ เจออัดหน้า
โอ้โห
มือดีมากเลยอ่ะ
แบบนี้นี่
โอ้โห
เอ้ย มี God Pack ออกช่องแล้วเอ้ยแต่แต่แต่ในร้านในร้านเรานี่ก็เพิ่งเคยเจอกันใช่ไหม God Pack เนี่ย
ใช่ใช่พวกของดีๆแบบนี้นะ
ใช่
มันมาตั้งแต่ใบแรกเลยเหรอ
ไม่ใบใบแรกๆเป็นอะไร
ใบแรกเป็นข้อความครับ แล้วก็ผมก็เปิดได้
อืม
AR เนาะเออแล้วก็ที่เหลือก็แบบ
ใช่แล้วก็ AR นี่แล้วก็แบบโอ้
โอ้ไม่น่าได้ลุ้นเดียว
มารู้ไหม
โดนเกทับแหลกเลย
มีลุก
เฮ้ยร่างหนึ่งคอหมด
ไออันนี้คิวก็น่าจะอยากได้นะ
เฮ้ยผมได้พีจอยมาอีกใบหนึ่ง
ริอุคุราเกะ
ยังไม่มาแล้วนะ นันจาโม
โอ้ยของดีอยากได้ยังเลย
ของดีประจำแถบ
โอ้
แล้วฝนก็ตก
เอ้ยทำไมรู้สึกอยากเปิดด้วยจังเลยเนี่ย
ก็แพ็คปุ๊บ
หน่อยเนี่ย
God Pack เลยอ่ะ
ฝนตกเลย แล้วผมก็ตก ฝนก็ตกเลย
โอ้ my god
เออส่งอะไรมาให้ข้าชนะที
เอ้ยแต่ว่าพี่ยังไม่ได้เปิดโดนซองของหรูเลยนะ
ใช่
อ่ะได้แล้วเหรอ
โอ้ยหาย
พี่จะพี่จะเปิดเลยไหมหรือหรือจะรอก่อน รอเจ็บปวดพร้อมกันไหม
เก็บไปชิงโชค
เออเราเจ็บปวดนะ
สติงเกอร์อะคุคุลิน
เฮ้ย SR เหมือนกัน
เฮ้ยไอความความ
อ๋อ
เก็บเก็บไว้เก็บไว้คว่ำคว่ำ
เอ้ยทุกคนฟังเสียงเจ้าของร้านของเราไว้นะฮะเสียงเขาเสียงเขาดูแบบว่าหมดอะไรตายอยากมากเลย
คุคุลิน อิเล็กทริกแล้วก็โบทาวเนาะโอเค
อ๋อของดีมาก
เสียงเสียงแบบไม่ไหวแล้ว
โดนเกทับไปก่อนแพ็ค
โอมัสเป็นเมีย
ผมมี S S ไอ SR ใบเดียว
โอโอเค กิวกิวคุ้มละ
ใช่ คุ้มละ
มันมันมันไม่ต้องดู SAR ที่ดองไว้ก็ได้ฮะแค่อันนี้ก็คุ้มเลย
อ่า ถึงจะเป็นตัวเกลือนะครับ
ใช่แต่มันก็คุ้มละ
อ๋อ
เฮ้ยโป๊ะโป๊ะโปะเรียกเพื่อนเขาก็มานะเออ
ใช่
ดีอยู่ดีอยู่
ก็คุณอาร์มเขาพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ขิงครับ
เฮ้ย เมตามอน
เอ้ย
ใช่ ผมก็ได้เหมือนกันโอเคเหมือนกัน
เออ
เออ เซโก้โออิคิริโกะอีกใบนะฮะ แล้วก็กาเบลนะฮะ กาเบลซาคากิ มันก็มาเยอะอยู่นะ แต่ผมยังไม่ได้นันนันจาโมเลย
มาเยอะ อืมให้นี่ผมขอดูอีกที
สวยนะ
อืมสวยงามจัดแต่ผมว่า
นกเหมือนนกสีทอง
เออเหมือนคุณเปิด
แปลว่านกตกถัง
เปิดรุ่นมาแล้วสิบบล็อกอะ
สโกวิลเลนฮัตซัม
หมดแล้วเหรอ่ะ
โอ้มันในทีครับ
หมดแล้วครับ
ผมยังได้ อันนี้อยู่
ได้ได้ซอง โอ้ยยัง
โอ้ยยังจะได้
เฮ้ย
เอ้ยแสดง
อยู่
เดี๋ยวนะ
ว่าอันเนี้ย
นะ
อันเนี้ยคือโค
แสดงว่าผมได้ไทนี่แน่ ๆ เลย
อันนี้คือโควต้าสามอัน และอันนี้
ใช่ใช่
God Pack ไม่นับรวมนะ
โอ้ใช่
เฮ้ยเออาได้ใบเดียวเองเหรอ
น่าจะใบเดียวฮะ
ก็ใบเดียวนะ ใบเดียว
อ๋อ
แล้วก็ลอยล้อ แล้วก็เนสบอลนะฮะ แล้วก็อุมิ
สุดจริง
โอ้โห อิจฉาจริงเลย
อันนี้ SSR อันนี้ SSR เนาะโอเคอยู่นี่
เราจะเอาอะไรไปเทียบเขาเนี่ยเหมือนเป็นขี้
นี่ไง นกชะนี่
เหมือนเป็นเหมือนเป็นขี้ฝุ่น
เปิดผิดอีกแล้วใช่ไหมใช่
เปิดผิด
ฉันก็คิดอยู่แล้วล่ะ ก็ก็ไม่ได้คาดหวังหรอกนะ
อะไร
อ่า ของอันนี้ผม SNR คือใบนี้นะเออ
นี่ไง อืม ครับ
รอดูของอาจารย์
พี่เชื่อมั่นในปาฏิหาริย์สิพี่
ใช่
หารอะไร
แต่ว่าไอ้นันจามกก็ไม่ได้ว่า
หารสาม
หารสามแล้วดวง
นันจามกก็ไม่ได้ว่าออกเยอะนะเนี่ย
ใช่
ได้ใบเดียวเอง
แล้วทางนู้นก็จะออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่
ผมไม่ได้นันจาโมะผมไม่ได้นันจาโมะ
ไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนันจามกกัน
ไม่ได้
ไม่
เปเปอร์ผมได้ใบหนึ่ง
คุ้มแล้ว ไม่ต้องได้ก็ได้นันจามุอ่ะ จะทับถมกันไปไหนแต่ได้
ดูสิมันไม่มีอะไรเลย
มา
อะไรวะ
นกก็ไม่มีเหรอ
แม่งเนี่ย
มา
โอเค มาหนึ่งสองโชะ
อ่ะ
ฮึบ
เฮ้ย
ว้าว
โอ
โอ้
้
โอ้
โอเค
ไงลิซาดอน
พ่ายแพ้แล้วครับผม
โอ้แล้วแล้วชาไนท์
เฮ้ยชาไนก็สวยนะ
ยกธงขาวเลย
โอ้ย พี่อาร์มเราสุดยอดมากพี่
ทำไมเราไม่มาอีก
โอ้
art หนึ่งล่ะทำไมมันไม่มา art เบ่งพลังไง
ต้องต้องบอกว่า
คุณได้แค่นี้คุณก็ดีเจ็บแล้ว
เอ้ยกิวก็อยากได้อาร์ตเบ่งพลังเหมือนกันนะแต่แบบ
นี่ไงไม่ใช่เป็นไอเควะ
ต้องต้องบอกว่าสมแล้วที่สองฝั่งนี้คือทีม MT นะ
ใช่ครับก็นี่ครับ เปิดบล็อกของเรา
โอ้โหผมใส่ซองก่อนเลยแล้วกัน
เย่
เป็นครั้งแรกที่ซื้อว่าเปิดบล็อกดอทบล็อกเลยนะโปเกมอนแล้วก็ว่าไม่เกลือ
อ่ะ ใช่ผมผมก็ไม่เกลือนะ ได้ God Pack เนี่ย โอ้โห ดีใจมาก
รอบนี้กูว่าแม่
อื
อื้อหือ
ม
เป็นขี้ฝุ่น
นี่นี่คือพลิกพลิกกลับมาเสมอกับฝั่งของกิวนะ
ไม่ตกครั้งนี้ครับ
ด้วยใบเดียวนี้
โอเคครับก็ประมาณนี้เปิดเปิดบล็อกของเราเนาะ
ไม่ตกครั้งนี้ครับไม่ตกครั้งนี้ครับ
Shiny Treasure EX นะ
อะชัยนี่อีกตัวพี่หายไปไหน
น่าไม่มีนี่ไงใช่นี่
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้แล้ว
อ๋ออ๋อมันมันนับเป็นนับเป็น rate เดียวกัน
อ่า
ไม่รู้นะ ผมน่าจะโดนกินเลท
เฮ้ยผม ผมยังได้สามไงชนี่
อืม
ก็อันนี้ฮะตัวที่สามเป็นลิซาดอนไง
ผมน่าจะโดนกินเลทมากกว่า
อ่าอันอัน
ก็คือมันกิน rate เดียวกันมีแค่ God Pack เนาะที่ไม่นับ rate รวมกับมัน
ใช่ใช่ก๊อกแพ็กจะไม่นับ อันนี้อันนี้ผมเลือกเองด้วยนะเนี่ย
ใช่
ภูมิใจ
ทุกคนทุกคนเขาก็เลือกเองอยู่แล้วหรือเปล่า
มันผมได้นกได้ของของของผมดีดีมากเลยอ่ะ
ดิ
ของใช้อ่ะ
ไอ้ยขี่กลับสิ
ผมก็แท็ก
เนี่ยผมมีบิดคอด้วยคุณมีหรือเปล่าคุณมีสนามหน่อยหนีฟรีเปล่า
เออ เฮ้ย อย่ามาดูถูกผม ผมมีอะไรเนี่ย ผมมีโบทาวอยู่นะ
อ่าปิดคลิปปิดคลิป
เนี่ยเนี่ยบอกไว้เลย วันวันเนี้ยนีเจนไม่ได้มาเปิดแต่มาเสี่ยมนะ
โอเคก็เป็นไงครับก็โอเคประมาณนี้แหละเปิดบล็อกนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเราเนาะก็ถ้าชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราได้นะฮะนี่เราโชว์เลยเนี่ยลิซาดอนเนี่ยเซอร์ไนท์
โชว์โชว์ผมโชว์ก่อนเลย
ไม่ไม่โชว์
ผมว่าสองใบนี้ก็ชนะแล้วนะ
ไม่ไม่โชว์เลยนะ
โอ้โหชนะขาด ชนะขาด
ไม่โชว์เลย
โอเค
แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนร้านการ์ดใกล้บ้านโดยเฉพาะร้านที่เชียงรายด้วยนะฮะนี่ช่วยช่วยหน่อย
อ่าช่วยๆกันหน่อยเนาะโอเค
เอาเอาเขามาฆ่าออกก่อน
ไงก็ขอบคุณมากเนาะก็วันนี้พวกเราก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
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 ครับ
ครับ